สวัสดีครับอยู่กับรายการดอนดานนะครับ วันนี้เราจะมา พามาเล่นเกม Postal 2นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวบ้าเลือดฆาตกรครับฆ่าคนฆ่าคนและก็ฆ่าคนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะรับบทเป็นฆาตกรนะครับฆาตกรนะครับ วันนี้เราต้องทำภารกิจ ฆ่าคนเป็นเลยนะครับอ่ะเอ้ยแกพูดไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไป new game กันอันนี้โหมดครับผมไม่รู้นะครับผมเลือกแบบ easy นะครับ เพราะทุกเกมที่ผมเล่นผมเลือก easy หมดเลยครับ โอ้ย วิธีการเล่นไม่สนใจนะครับ <coughs> ว่ารอโหลดอีกแล้วเนี่ย ตอนแรกเลยจะไปเกิดตรงไหนก็ดูกันนะครับ โยโย่ แม่งช้าครับ โหช้าจังเลยครับผม Postal ครับ Postal 2นะครับ ใครอยากเล่นก็หาโหลดได้ใน Google นะครับบอย บอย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 กังน้ำสอย ไม่อยากดูครับไม่อยากดู รีวิวครับไม่อยากดูรีวิว
What do you want to damn? I can tell this is going to be an interesting day.
ครับ นะครับ ไอ้บ้านี่น่าจะเป็นฆาตกรนะครับนั่น โหลดอีกแล้วครับ
Go see Vince.
เพลงแม่ง โคตรน่ารักเลยครับผม
I was pretty hungover yesterday, but I think I remember where I work.
นี่คือ quest นะครับที่มันจะให้เราทำนะครับ
Score some cash.
คือไปเอาของ
Excellent.
ตามที่มันกำหนดนะครับ ซึ่งไม่มีเวลานะครับ
Ah, there it is. Pick up some milk. Now where is that?
ที่แรกที่ผมจะไปคือ
Here it is.
ไปเอานมครับ milk นะครับ แล้วก็ cash พายเซ็กนะครับ pick up พายเซ็กนะครับ คืออะไรไม่รู้ครับแล้วก็ไปตามแผนที่ที่มันบอกมาเลยครับโย่ yeah นะครับ เร็ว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 ช้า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  ช้าชิบหายเลยครับเดี๋ยวกูจะมาเล่นนะครับ อย่าช้าครับอย่าช้านะครับ เย้เย้เย้อย่าช้าครับอย่าช้า อย่าช้าครับอย่าช้า เร็วสิ Yo, what's up guy? Yeah, okay, yeah, what the fuck? ได้ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับตรงนี้เราจะเกิดมา ซึ่งมันเป็นไอ้เหี้ยมากครับขี่รถมาแล้วก็ น่าจะชนอะไรสักอย่างไม่งั้นก็รถเสียนะครับดูรถมันครับซีเซแม่งนะครับก็ลงนี่เป็นที่ครับ quest ที่ต้องทำคือไปเอา milk ไปเอานมและอะไรอีกไม่รู้ครับ เราทำตามแผนที่ไปนะครับ มีลอง ใส่ดูครับ โอ้ยซึ่งเกมนี้สามารถฉี่ได้นะครับคืออาศัยดูนะครับดูครับ ใส่ฉี่รถตัวเองเลย โอ้โหพอแล้วครับพอแล้วครับ ผมคุยไปแล้ว เก็บของรัก เฮลู นี่ครับของอย่างแรกที่เราได้มาก็คือไอ้นี่ นี่ครับ เขาเรียกว่า อะไรนะครับทวนใช่ไหมครับ นี่ ทุบเราต้องเข้า
Man, what these game developers won't do for a buck.
เกมคือ พิน นะครับ
At least it's educational.
บ้านเขาไม่ได้ครับ ตัวคิวนี่ใช้เตะนะครับใช้เตะนะครับ ตรงเลื่อนรูปเราก็ใช้เลื่อนนะครับโอ้โหวันนี้เราจะไม่พูดอะไรมากเราจะไป ฆาตกรเลยครับเข้าไปในบ้านหลังแรกครับที่ไปเจอนี่แล้วครับ เก็บช็อตมาครับ ไฟฟ้าช็อตครับเราจะลองใช้ดูกันนะครับว่ามันใช้ยังไง จะไอ้เหี้ยครับช็อตนี่ครับ ไอ้ หัวหายครับโอ้โห เมื่อกี้ไปเราพีไม่เสียครับ ดูได้ฆาตกรครับเป็นแบบนี้ครับนี่เนี่ย ไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เราไปทำ quest กันต่อนะ อย่างแรกที่ไปก็คือ เรามีกันครับได้ดีครับ ซ่อนอาวุธไว้ก่อน ขึ้นทางนี้เนี่ย แล้วก็ไปดูนะครับมันมีอะไรบ้างในบ้านแค่นี้เก็บชุดเกราะได้นะครับหนึ่งชุดครับ มันเคยเห็นลูกซองแถวนี้
Get the hell out of here!
พี่อะไรครับอะไรครับอะไรครับพี่อะไรเจอ ไป
Hey, who are you?
เอาจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอาครับหรือจะเอาหรือจะเอา
Kill me! You go, girl.
นี่เนี่ย โอ้โห ฆาตกรของจริงครับ ไอ้แค่นี้อยู่ดีไปไหนเนี่ยจะหนีไปไหนครับ เฮ้ยเฮ้ยจอบจอบจอบทวนทวนทวน เอามา อะไรครับมาเกี่ยวอะไรครับ มาเกี่ยวอะไรครับไม่ให้เอาจากห้องครับ
My knee pads.
ดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ ลาดหัวหักเนี่ยหมอชนะของเป็นชนะหมาแน่ ใหญ่ What's up guy yeah นี่นะ มาที่นี่ก็หมดไปแล้วนะของไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรให้น่าชมน่าดูนะครับ เลยไปก็ไม่ก็ไปกันครับ ก็เลยอะ ก็เลยอะ มีปืนอะไรมีปืนอะไรครับอะไรเนี่ยมีปืนมีปืน มีปืนมีปืนมีปืน มีปืน มีปืนมีปืนครับมีปืน มีปืนมีปืนไม่แพ้ผมเพราะผมคือพระเอกในเกมนี้ผมคือพระเอกในเกมนี้ อย่ามีที่เจอจะสวยเลยฝากครับเลย มีไปแล้วครับ เย้ ไปแม่งไปแม่งไปแม่ง
Somebody please make it stop.
เรือหายครับไป มันหายไปแล้วนะครับตอนนี้อะไรครับไหลตก นี่ครับไปเข้าไป ไปนี้ไปนี้จะไปไหน จะไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหนจะไปไหนครับ หากไม่ยอมตอบก็ต้องตายแบบนี้เลยครับโอ้โหอนาคตเป็นหมอจบเลยนะครับใส่ชุดหมออยู่แบบนั้นนะครับ
I definitely need more of that.
บอยแบบว่าสุดแบบสวย อ๋อนี่คือเหล้าอะไรไหม นี่คือของเชี่ยนี่ครับ ดูทีวี จะไปไหนจะโอ้ยมีลูกซองครับมันมีลูกซอง ไปเที่ยวไอ้ ยังเหลือเที่ย ยิงเหลือยิงเหลือ ยิงเหลือ ยิงเหลือยิงเหลือ เนี่ยเราจะทำอะไรครับติดดิทำกุดติดเอ้า เนี่ยนี่จะไม่มีอะไรครับ อย่าว่า ไม่มีอะไร มีอะไรแค่มาเรื่องเฉยๆ
Hi.
แล้วนี่มีอะไรมีปืนมีปืนเหรอมีปืนเหรอมีปืนเหรอ มีปืนเหรอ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 
My head.
ตาย ไม่มีอะไร
Don't crowd, there's plenty for everyone.
ตายไปแล้วครับไอ้อ้วนนะครับ เข้ามานี้ก็ไม่มีนึกว่าจะมีลูกซอง ไม่
Mommy.
ยิงสู้ยิงสู้ครับยิงสู้ครับยิงสู้
I'm sorry, apparently I'm feeling a little psychotic this morning.
นี่ ก็ได้ M16 มาแล้วนะครับ เพื่อนนี้ไม่ใช่นะ
My spleen's poking out.
เอื้อ ตายครับ เมื่อกี้ผมก็ตายไปแล้วครับโดนไอ้ผู้หญิงตำรวจนั่นฆ่านะครับเดี๋ยวเราค่อยไป แก้แค้นมันนะครับซึ่ง เราจะเล่นแบบรีบๆเราไม่เก็บของแล้วครับไม่สนใจภารกิจไม่สนใจแล้วครับเลยฆ่าอย่างเดียวครับวันนี้ครับเรามาเพื่อฆ่าครับมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีปืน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  ลูกซองแล้วลูกซองแล้วลูกซองแล้วมึง ตายแล้วครับลูกซองเลยครับ ไฟแช็กนี่ไม่ใช่ทำอะไรได้ครับ ทำได้แค่นี้ครับความสามารถมัน ยิงอะไรให้สักกลางมันเสือตัวสูงไปหน่อยไป อย่า วักเลยมึงวักเลยมึงเป็นจีบแน่มึงเกลียดชีวิตเกลียดกูเราตายแต่มึง คนพกปืนมีใบไหมมีใบไหมพกปืนนะไอ้นี่ก็ตำรวจเราตำรวจตำรวจตำรวจพกปืน ตำรวจ ตำรวจพกปืนตำรวจพกปืน ตำรวจหยุดตำรวจไม่ฆ่ากูไม่รู้นี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่เรามึง what the fuck กูอยากจะตายนะ ไอ้ลุงนี่เมาเหรอเนี่ยน่าจะเมานะเนี่ยเจอสีกูสักหน่อยไหมเนี่ย มึงเมาเหรอมึงนมช่างเหรอเมื่อกี้
Oh, <laughs> yeah.
สีหนึ่งเลยตัดเป็นมึงตายซะ มึงตาย ไม่ไหมบอกไอ้ตำรวจมานะครับ ไปที่ไหนกันดีครับ เราตอนนี้เราอยู่ในห้างนะครับซึ่งเรา ต้องบุกห้างครับ ที่เกมครับตู้เกมโหน่าจะนานเลยนี่แน่ นี่แน่ เล่นเกมเหรอ เล่นเกมเหรอ
Have a nice day.
เล่นเกมเหรอ เกมเหรอมึงสู้เกมสู้เกมเหรอมึงสู้เกมเหรอมึง สู้เกม ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ย เฮ้ยกูตายกูตายครับ กูตายครับกูจะตายครับ
Sorry.
โอ้ด้านหลังนะไม่มีที่อะไรสักอย่าง สร้างทำไมเนี่ยคนที่เข้ามาเล่นมันสร้างทำไมตอนนี้ไม่เล่น
That's the ticket.
เกมเล่นเกมเหรอมึง ไอ้อย่างนี้ดิโอ้ยกูจะโอ้ยสัตว์ใหญ่ยิงกูเฮีย เนี่ยหน้ากากอะไรนะครับ
Hey, now I can't feel my legs.
ตายครับเลยขอแค่นี้นะครับไม่เล่นมาแล้ว สำหรับนี้ขอจบการ cast เกม Postal 2ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับซึ่งใครจะดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ให้นะครับเอาไม่เอาดีกว่าครับไปหาโหลดเองกันนะครับผม